ตาย สวย โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ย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 เชี่ยกลับมาไอ้หลุย ตาย สวย โอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ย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 
เฮ้ยมันเล่นมันเล่น ROV ในคอมได้ด้วยเหรอ มันเล่นใน ROV ในคอมได้ด้วยเหรอทำไมเสียงคีย์บอร์ดดังจังอะแล้วไม่โดนแบนเหรอ
เม้มปากอะเวลาเล่นนาคอนี่เม้มปากเลยอะ
อะไรวะ
จะได้เอากุญแจอาร์สิบให้ลุง
เอาให้แจ็คเลย กูยังไม่ใช้ กูไม่ใช้แล้ว
เอ้า
กูได้เหินใหม่ละ ได้เหินใหม่ละ
ปะ
869น้องลุงเจไดบอกว่า
กูไปดูคลิป ROV เฮียตีแล้วอยากเล่นเลยอะถือว่าทำไม OV ถึงแบบมีคนอยากเล่นเยอะเพราะไอตีนี่เอง
ใช่
ใช่ไหมแจ็ค
คือใช่ครับไอ้เจไดบอกว่า
เมื่อกี้มึงพูดไป
เจไดบอกให้ลุงเข้าแบบสักเหลืองหนึ่งอะเขาบอกอย่างเงี้ยเจไดอะ
อะไรวะ
อยากให้ลุงเหลืองอยากให้ลุงเหลือง
ก็เปลี่ยนอารมณ์
เขาอยากให้ลุงอาการเหลือง
สักเหลือง
กูไม่เล่นพวกนี้ดูไอคอนก็พอแล้ว
เออมึงไอ้เฮียทำสิ่งไม่ดีอีกแล้วเออเฮีย
ไม่ได้พูดเลยพวกพี่พูดเองกันทั้ง
นอกทางนะไอ้เหี้ยแต่กูก็ไปแบบมาแบ่งให้ลูกดูดอยู่ไอ้สัตว์
นั้น
ก็ติดขึ้นมาจะใครลำบากใคร
เออสัตว์
ลำบากอะไรเดี๋ยวมันต้องมาส่งตลอด
เอาแกเป็นเพลิร์เฉย
เฮ้ยแจ็คไอ้พวกนั้นมันว่าไงบ้างอ่ะมึงจะเอาใครนะไปดิแจ็ค
ลุงเพิ่งบอกให้มันไปฟาร์มกันเมื่อกี้นะครับ
ไม่เราก็ไปดิไปกันก่อน
เฮ้ยเปิดเลยพี่
เช็คไลน์ก่อนก็ได้แจ็ค
ไปเช็คไลน์ก่อนก็ได้ไป
เออ
เดี๋ยวไปเช็คทรงก่อน
ยังมีเหล็กอยู่นะที่ยังไม่ได้ให้อ่ะกับเพชรฟ้าแล้วก็เพชรแดงแล้วก็กระสุน
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
โอเคค่ะ
เจไดหลุด
เช็ครายชื่อด้วยนะใครไม่ฟาร์มอ่ะไอ้ไทย
ไม่น่ามีผมหรอกเลยนะผมฟาร์มทุกวันอะ
ชื่อ
เช็ครายชื่อด้วยนะ คนฟาร์มปกติ
ฟาร์มคนน่ะฟาร์มคนน่ะ
เออฟาร์มคนหรือว่าฟาร์มที่อะไรฟาร์มเหมือนกันน่ะ
วันนี้ก็มีคนมาลาแค่สองครับไอ้จุกเมื่อวานมันบ่นท้องเสียงตั้งแต่เมื่อวานครับแล้วก็ไอ้ชี
อัน
เฮ้ยมึงว่า
นี้ฟอร์มแล้วหนึ่ง
ส่งวันละแสนเยอะไปปะ
วันละแสน ถ้าทำมันทำได้อยู่แล้วลุง
กลางๆแล้ว
วันละแสน
กลางๆผมว่าน่าจะกลาง
โอเคไทยเลขอะไร
357ครับลุง
อะไรอ่ะลุงทำอะไรอะ
ๆผมเงินแกง
อ่ะกูส่งเงินแกงละ100,000สำหรับวันนี้ ไปไล่เก็บมา
คุณลุงส่งแล้วหนึ่ง
เอามาแป๊บนึงแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
40 คนอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ4 ล้าน
คนก็4 ล้านครับต่อวัน
ว่าเขาจะเอาคฤหาสน์ปะวะที่เขาเก็บคนละแสน
ไปเก็บมาไอ้ไทย
ได้ครับลุงคนละแสนครับ
ไปเก็บมา
แป๊บนึง small talk ติดหัวเดี๋ยวมาแป๊บไปเอาครับแป๊บ
แจ็คเพื่อน
ฮัลโหลว่า
ไม่ได้ยินครับลุง
ไปเพื่อน
ว่า
ให้วันละแสน
กับผม30แม็กครับ
ลุงส่งแล้วหนึ่ง
ไปส่งเงินไปส่งเงินเพื่อนด้วย ส่งเงินในไทยด้วย100,000
ส่งเงินโอเคครับ เดี๋ยวผมหาก่อนได้ไหมครับผมหาก่อน
เออ4 ล้าน2 วัน8 ล้าน
หูอื้อเลยจ้ะ
กูดับเลยเมื่อกี้มันก็พูดอะไรนะในบ้าน
กูเหลืออยู่12,000ก็ตอนเนี้ย
ไม่มึงปล้นคนแป๊บเดียวก็ได้อยู่แล้วนี่มึงก็จ่ายรอบหนึ่งหนึ่งปล้นมา600,000ก็จ่ายได้ต้อง
ใช่ผมกรอบผู้หญิงกินเอา
เออไอ้เนี่ยแป๊บเดียวไอ้สัตว์ไม่ต้องทำงาน3 วัน12 ล้านอ่ะเจ๊มึงคิดเป็นจำนวนเงินดิน้อง
ลุงยืนเลี้ยงหมูไว้ละถ้างั้นละ
มึงก็หา
ลุงจะยืนเลี้ยงหมูไว้ละ
ของใคร
ไม่เลี้ยงหมูแสนหนึ่งอ่ะ คือมัน8 ชั่วโมงอ่ะแสนหนึ่งอ่ะ
จริงดิ
ลุงไปยืนไหม8 ชั่วโมงชิวๆเลยอ่ะ
สี่คนไปไหมเนี่ยคืนนี้เลยเลี้ยงหมู
ยืนได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
นั่น
บ้านใครมีผลิตกระจกอะคริลิกอะไรหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยอยากได้ไวๆไว้ บ้านใครแบบมีรับแบบผมสั่งวันเนี้ยแล้วเข้ามาวัดวันเนี้ยแล้วก็ติดเลยได้ปะไอ้เหี้ย ทักมาในเพจหน่อยดิแบบว่าแบบสั่งแล้วแบบตัดทำได้เลยอ่ะณตอนนั้นอ่ะแบบเซเว่นอ่ะ
มันอมของลุงแสนหนึ่ง
จะทำ
ซื้อแม็กละหมื่นใช่ไหมผมซื้อแม็กละ9,000ดูเอาใครกันแน่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
การชาเดือนนี้ไงกูจ่ายเงินแกงได้
แต่ว่าลุงน่าจะสู้ปลาฉลามผมไม่ได้ละตอนนี้ ผมได้ทิกมาใหม่ละ
อย่าเลยแจ็คอย่าอายขายกีตาร์เขา
โอ้โหลองไหมครับ
อย่าเลยก็บอกนี่ไงว่าเดี๋ยวอายขายกีหน้าเขา กูชอบตบคนที่แบบมั่นใจเยอะๆด้วยเดี๋ยวแล้วขัดความมั่นใจไปเลย
พอเดี๋ยว
คนที่ไม่ได้ซ้อมอ่ะ
ช่วงเนี้ย ง้อกูเขาก็ชนะไว้เจ็ด
พูดไปเจ๊
ว่า รู้ครับลุงต้องลองเห็นก่อน
ของจริงบ้ามึงว่าของจริงว่าที่มึงไปลองกูนะ
จริงเพื่อน
มึงไปไหนอ่ะ
เฮ้ยขับรถอะไรวะ
มารับกระสุนครับ
ไอ้เหี้ยมีแต่คนทำกระสุนขายว่ามันรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หน้าเหมือนคนจีเหล็กปะ ไอ้ดีแซเนี่ย
อะไรนะ
อะไรวะแจ็ค
เปล่าผมจะรับกระสุนนะ ไม่ใช่ค่าเหล็ก500,000โอ้โหมาตูด
จะบอกให้เจ๊งเอาของ
ถ้ามึงจะจ่ายมันทำไมมึงก็ไม่ต้องจ่ายดิ
จ่าย สงสารเขาเหี้ย
อ๋อมึงให้เด็กทำเหล็กไว้นี่ใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้เจไม่รับกูอะ
เหี้ยเสาร์อาทิตย์มึงไม่เจอกูตอนจบแค่นั้นแหละมึงเคยโชคดีไปวันนี้
จริงมาก
อะไรนะพี่
มึงแค่ไม่เจอกูตอนเรียกเงิน กูแค่ไป ธุระมา มึงแค่โชคดี
ผมเพิ่งออกมาจากคุกนี่
ก็กูถึงบอกไงมึงแค่โชคดีไอ้สัตว์
เฮ้ยลุงทอมโทรหาเจแฟงให้หน่อยดิ โทรหาเจ๊แฟงให้หน่อยดิเจ้าของที่เลเบล ได้มันโทรมาแล้วมันโทรมาแล้ว อยู่เลเบลทะเลทรายเอาของมาดิ มาแล้ว
ไอ้ค่ะเลเวลทะเล
ไม่ต้องเก็บกลัวทืบแม่งเลยไม่ต้องเก็บกูไล่ทืบแม่ง
อะไรวะ อะไรอ่ะ
เปล่า
นี่ไงสถานการณ์อะไรพวก
ไอ้เหี้ยสงสารเขาเพื่อน นี่เอามึงเอาลุงทอมก่อนเลยแหละ ยืนอยู่อะ
เอ้ยกูทำประตูมาใหม่แล้วประตูแม่งยังเสียงออกไปข้างนอกเหมือนเดิมว่ะไอ้เหี้ยมันต้องเอายางมาติดปะวะเอายางมาติดขอบประตูปะ
ใช่ครับต้องใช้ยาง
ยางอะไรหนังยาง
เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
ยางขอบประตูอะลุง
ยางขอบประตูใช่ปะเหมือนยางรถปะ ต้องมาติดอะเสียงแม่งออก
ใช่ครับ
ช่วยได้เยอะ
เอามันออกได้ไงครับ
ก็ยังออก
ไม่กำแพงห้องลุงมานี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ออกที่กำแพงห้องกูหนาเพราะว่ากูต่อเติมต่อ เก็บเสียงอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าประตู80,000แล้วยังเก็บเสียงไม่ได้ก็แปลกอยู่นะครับ
ไม่มันเก็บเสียงได้40เดซิเบลไง มันต้องใช้ประตู2ชั้นมันถึงจะเก็บได้แบบอื้อเลยอ่ะ
ใช่ลุงทำประตูนี่ด้วยเปิดเข้าแล้วก็เปิดออกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามัน
เจ้าทำแบบนั้น
มันทำไม่สวยไง ใช้คิ้วยาง
แต่ว่าเสียงไม่ออกนะครับ
จะลองดูเดี๋ยวลองดู จะลองดูครับ ลาคาต้าลาซาด้าอ๋อลาซาด้ามีขายโอเคจัดไป
ยางขอบประตูใช่ไหมเนี่ยดูดิ
งอมเลยมันชิวจัด
มันชิวจัดอะไรก็ไปคุยกับมันมา บอกว่า
ยิ่งปล่อยไงซิกซิกไม่มีวันหมดเอาไว้ทรัพยากรกูบอก
เฮ้ยแกงนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ครับไม่ครับ
สบายปะ
ตอนนี้ ผมแก๊งผมพักกับ LK แล้วก็ปล่อย LK 11กับโคอีครับผม
พักกันพี่อะไรเฮีย
ไม่ผม
เสียชื่อชิบหาย
ผมมีกับสกอตอยู่ไงครับ
อ๋อก็เลยแบบสกอตโดยตรง
ใช่ตอนแรก LK เขามาแทรกแล้วเขาบอกว่าสกอตพักไปแล้วเขาจะเอากับผมทีนี้ผมก็ กลับไปเอาสกอตเหมือนเดิม
อันนี้มึงไปขอเขามาขอพักใช่ไหม
ผมไม่อยากแบบว่าเป็นขี้ปากแบบโดน 2-1 เลยครับอยากให้เขา1-1กัน
โอ้เสียจัดเสียจัด
ลุงเครื่องไหนล่ะครับลุงครับ
เสียจัด
เบลเทซ้ายเนี่ย
ไอ้ผม
โอเคครับ
มีอันนี้กับสกอตอยู่ไงมันทำผมไม่แสบจัดอะเอสซีอะ
อันนี้ทรงผมเลยวะทรงผมใหม่เหรอ
น่าจะทรงผมใหม่ครับ
ใช่เหมือนก๊อฟอะ2ประตูแต่ผมไม่ได้ทำไงมันดูแบบเยอะไป ทำถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ดูมันดูแบบเยอะ
กูแล้วกูไม่สนแล้วจริงเฮีย เอลคงเอลเคเฮียอะไรแกงขยะบอกไว้ไง
เนี่ยไอ้แจ็คเห็นข้างหลังมาแรงชิบหาย
ก็ไหน
แล้วมันคนขายกระสุนอยู่ไหนวะ
ของเสาร์อาทิตย์ครับลุงวันเนี้ยไล่ไม่ทันเลยแรงชิบหายคันเนี้ย
ให้มันไปเถอะไม่สูสีพี่อย่าไปเอารถพวกมันเลยอ่ะ
แล้วมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยไปหมดแล้วครับลุง
แป๊บนึงแป๊บนึงกูรอเจ๊แฟงอยู่ เอาของจากเจ๊แฟงก่อน
เอา
เหล็กหมื่นกว่า
กระเป๋า202
เหล็ก10,000อ่ะน้องไอ้เหี้ยลองคิดดูดิ
พี่ชาย
พี่ชาย ยิง
กูรู้คนเดียวไอ้สัตว์
ไม่บอกใครหยิงไว้สัตว์
มันคือแคปซูล เก็บก่อ ไม่เป็นคนละอัน
พี่ไมเคิลพี่ม็อกเขาอยู่ไหนอ่ะพี่
อยากกระทืบซิกซิกนะไอ้เหี้ยบางทีอ่ะสนุกป่าวะถ้ากระทืบซิกซิกกับแจ็ค
เอ้ยน้ำพุไปดีกว่าเร็วน้อง
ผมกำลังขึ้นรถ
มีปะ
ลุงเรียกอะไรครับผม
ไม่มีครับ
151
เป็นเหี้ยอะไรแจ็คไอ้สัตว์สะดุ้งเลยเหี้ย
ล้านหนึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ทีก็
หมดแล้วครับลุง30 แม็ก
โอเคโอเค100 แม็กเหี้ยรับของไอ้แจ็คฝากรับกระสุนนี่รับของไงรับแพงวะไอ้เหี้ยเรียกอะไร
ไม่ลุงต้องหาต้องให้พี่สมรับครับ
ไอ้เหี้ยนี่รับของแพงจัดเลยไอ้เหี้ยโมโหไอ้เหี้ยแจ็คมันรับ 9,000ไอ้เหี้ย
มันโอมมันโอมมันโอม
ที่ไหนครับเขาร้องมาที่ไหนครับ
มึงอะตัวอมเลยมึงอะ
เขาบอกว่าถ้าเอาอีกรอบหน้าเก้าเขาลดให้เขาลดให้ครับ
บอกมันมาคุยกับกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจ่ายมันเอง
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยคันนี้สวยว่ะเฮ้ยเฮียคันนี้อีเจเอามาเลย151ไอ้สัตว์
ไม่น่าขับมาเลย
ไอ้เฮียคันที่ของกูกูจำได้
แท็กก็มี
จะงุบงิบนะไอ้สัตว์
ไม่มันยังไม่ได้จูนเลยอ่ะ
สมพี่สม
ทะเบียนเสาร์อาทิตย์ด้วยมา151เลข
ทำไมโดโซไอ้ควาย
อ๋อไอ้เหี้ย พี่สมไอ้สัส
รถสดมันอยู่ดีจีไม่ใช่เหรอ
น่าจะออกแล้วค่ะโดโซ
นี่อะไรเรียก
917
ดีจีแม่งกระโปงชิบหายยาซิกซิกก็ไม่ได้ต่างกันหรอกจริงๆอะแต่กูไหมล่ะสักเดือนไหมไอ้สัตว์
ถึงดีจี
ซิกซิกอะสักเดือนไหมกับกูอะ
ใช่ครับ
กูถามมาสักเดือนไหมเฮียนี่
ไอ้หลุดมาแล้วไอ้หลุดมาแล้วไอ้หลุดมาแล้ว ไอ้เจได
ไปพี่เรียกอะไรนะพี่ชาย
ไปพี่
ต้มขับอาแปดแทนดีกว่า
ข้าวอะไร
หนูไม่มีข้าวเลย
เท่าไหร่นะพี่
ต้มมาม่าไหมพี่
เนี่ยพี่ม็อกลุงบอกอยากกระทืบซิกซิกอ่ะ
โอ้ลุง
ผมเลข881
ไอ้เหี้ยอะไรบ้าไอ้ม็อก
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยสิ
เฮียม็อกทำทรงแล้วมึงกับกูสักเดือนไหม
กูอยากล่วงจากมาจักรพรรดิหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยอยากไปอยู่
อีกเดือนอีกแล้วเหรอ
มึงคิวจัดเลย
นี่มึงโดนกูแน่ไฟแข็งเหรอมึงอ่ะไฟแข็งเหรอฮะเอาอยู่เหรอมึงเอาอยู่เหรอเดี๋ยวโดนกูแน่เฮีย
เฮ้ยมึงตีกับLK ยังอ่ะ
โอเค
ทำไมอยู่ดีๆโดนเฉยวะพี่ม็อกพี่
เฮียแพ้เอแซมอยู่เลย
ตอนนี้มึงน่าจะสู้ไม่ได้มั้งกับ LK อ่ะไอ้ม็อก
เออ
ว่ามันไฟแข่งกับ
ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
ว่านะ
แข่งครับแข่งอยู่ครับ
มึงแพ้เอแซป่ะมึงแพ้เอแซได้ไงวะโคตรเสี่ยวเลยอ่ะ
ผมวอร์มไงผมวอร์ม
เฮียนำอยู่ตั้งเยอะ
มาก่อนแต่แพ้เขาไอ้เหี้ย
เฮียมาเขาไม่มีคฤหาสน์ด้วยโคตรเสีย
ไม่เขาไม่เคยเล่นกับใครเลยไงของเขาเยอะไงผมกักไปเล่นกันนี่ไง
งมามอคโคมาโคดีจี
เจมึงอมปะไอ้สัตว์มึงบอกมีเป็นหมื่น
มีแค่นั้น
มีอะไรอีกปะ
แน่ทำของไปหรือเปล่า
ไม่ลุงต้องปล้นอ่ะมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะตัวค้อนอ่ะ
คอนกี่ใบ
17 ใบค่ะ
มา
เกตได้เทมไป
แล้วแต่ไม่พอ
โอ้17 ใบนี่หลายล้านเลยนะนี่
อะไรวะ
ตัวคอนโคตรแพงอ่ะแสน
ซื้อได้ไหม
560,000
560,000เลยไปอ่ะ
เมื่อก่อนแม่ง 7-8 หมื่นเองนะ
บัตรตีวุฒิลุงจะเอาไหมอ่ะ
เอาดิ
ก็โอลิอีก33 อัน
เอามาหยิบมาได้เดี๋ยวกูป้อนเอง มึงกิบมาก็ได้มั้งทำไมกิบได้อ่ะ
มึงก็ขึ้นฝั่งนี้สิโง่ฝั่งคนขับอ่ะ
กิบมาดิเจ๊
โม่
ครับพี่
ทำไปไหนมึงอ่ะ
งานวนครับ
คนที่อ่ะเจียว
หาตังค์ไงพี่
อะไรคือจักรพรรดิผมไม่เข้าใจ
เขตเลเบลอีกที่หนึ่ง ก็คือเป็นแดนอะเป็นฝ่ายปกครองของแต่ละที่อะ บอกให้ไปดูวันพีซ ก็ไม่ดู ดูได้แค่2 ตอน ถ้ามึงดูวันพีซไอเดียมึงในหัวมึงเยอะๆมากเลยนะกูบอกให้
ชอบดูหนังกันเลยครับ
หนังอะไร
ซีรีส์
ญี่ปุ่นชัวร์
เจมึงทั้งโหโตกทุกวันกูยังไม่พูดเลยนะไอ้สัตว์
ตกอะไรวะ
เฮีย
ตกอะไรแจ็ค
สัตว์
ตกหรือเปล่า
เฮียหลังจากร้านปิดอ่ะร้านชามึงปิดมึงก็นั่งโตกต่อไอ้เฮียมึงกูไม่รู้ไง
คือเหี้ยอะไรวะ
ใช่
เอากูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เออน่าจะครบแล้วครับผมครับ
คิดสภาพไอ้เจ๊เลยถ้ามึงเคยเห็นไอ้เจ๊อะไอ้เจ๊มึงเห็นไอ้เจ๊อะ
เลข754
แล้วมึงลองคิดภาพอะอย่างฮา
ไปเอาความคิดตัวเองมาใส่ของคนอื่นเฉยเลย
ใช่เลขอะไร
เอาพี่เอาลุงคิดว่าไงถ้าลุงเห็นไอ้เอาลุงเคยเห็นหน้าเจ๊แล้วใช่ไหม
อืม
แล้วลุงคิดสภาพดิที่ผมบอกไป
โคตรเหี้ย
เข้าไหมครับ
เหี้ย
เองทำเองหรือเปล่าอันเนี้ยพี่แจ๊ค
มึงเป็นผู้ชายมึงเป็นผู้ชายยอมรับได้เขา
มันก็เรื่องปกติไอ้สัตว์
มึงจะมาเขินทำไมไอ้เหี้ย
เจมึงตกอะเจมึงบอกประวัติที่มึงเคยเล่าให้กูฟังในน้องที่มึงไปผับในเมือง
เออพี่มึงตกอ่ะ
โคตรเหี้ย
ใช่เหรอ
เล่าลุงฟังดิเล่าลุงฟังเล่าลุงฟังดิ
พี่แจ๊คอย่าลืมฟื้นดิพี่
เล่าลุงฟังดิ
ใช่เหรอเจ๊กูไม่เคยรู้เลยอ่ะ
ผมตกไปลง
บอกว่ามันไปผับเมืองเราเนี่ยแหละลุงแล้วมันตกไปสามน้ำอ่ะไอ้เจได
เหี้ย
โค
ตรเดือดอะโคตรเดือด
ผมรุดเลยอ่ะผมได้ยินแล้วผมรั่วเลย
อันนี้กระซิบอันนี้กระซิบ
ซิบพี่กระซิบ
ไปออกมานี่ดีกว่าลุงออกมานี่ดีกว่า
พี่
เดี๋ยว
แป๊บนึง
ไอ้
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่า
รถแม็กอะพี่แจ็ค
เอาไงน้อง
เออมันใส่ของไม่ได้พี่บอกพี่เอกได้ไหมพี่อันเนี้ย
บอกดิต้องบอกนะ
จะเอายาด้วยไหมอ่ะ
ยาอะไรอ่ะ
ลิมิตอันเก่าเลยอ่ะ
เอามาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เจมีเหล็กขายไหมครับ
มันทำอะไรได้
ไม่มีค่ะตอนเนี้ย
ไหนลองเอามานิดนึงดิมีอะไรดูดิมันคือยาอะไรดูดิ
เอาไปขาย เต็มมาลุง
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอ๋อหน้าไอจุกอะเหรอ
แต่ยาหน้าไอจุกอ่ะ
อ๋อขายได้นี่
ขายได้ค่ะมันจะออกยากหน่อย
พอแล้ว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 
พี่มาเลี้ยว
ผู้หญิงกรุณาเปิดกระซิบด้วยนะคะ
ว่าเล่าเลยเล่าเลยอะไรอ่ะไอเจ๊มานี่ดิ
เจ
เจไดมานี่เจได
เจเจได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 อยู่ไหนเจไดมานี่
เจได
เจ๊ฟัง
ไปไหนแล้ววะไปไหน
เจไดอยู่ไหนวะ
เออไปตาม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตาม
อย่างเหี้ยเลยสัตว์ ตัดหาเล่านะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปส่งหน่อยแล้ว
ไปเจ มาเด้แจ็คแจ็คเจมาละไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเงินแป๊บนึง
นี่มานี่นี่นี่น้อง
รั่วจริงเหี้ยก็รั่ว
รู้จัด แต่เล่าให้ลุงฟังดิน้องเรื่องวันนั้นอะ
โอ้พี่เจ
ผับอะ ไม่เขาอยากฟัง
หมายถึงไอ้เฮียเจไดนั่งโตกเหรอ ไอ้เฮียเจ เงาดีๆ ไอ้เฮีย
ใครจะทนไหวอะลุง
ไม่หมายถึงทนอะไรอ่ะ
ก็ผมเข้าไปผับไงลุงแล้วผมก็ไปอยู่ห้องวี
อ๋อ ธรรมดาเฮียธรรมดาของผู้ชาย
ไม่คือมัน
แล้วน้องเขาดูแลดี
ใช่คือมันก็ทำเราก็เป็นผู้ชายมันก็มีอารมณ์แหละแต่กูเข้าใจแต่กูไม่เข้าใจคือมึงตกได้ไงวะ น้อง
โอ้ย
ปั่นกูเสียจัดเลยแล้วมึงปั่นไม่ได้นี่มึงปั่นกูปะเนี่ย
ไม่ปั่นพี่
ไอ้เหี้ยมี
จริง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวข่าวไปลงกันเนี่ยไอ้เหี้ยไฟเอ็มหนกระเตงไอ้สัตว์ เจไดสลัน เข้าผับแล้วไปตก ไปดีกว่าแจ็ค ไอ้เหี้ยหาจริง
เนี่ยลูกมันบอกว่ามันจะแกล้งเราถ้าเราไปบ้านมันอะ
ใช่
แกล้งอะไรกันโอ้ยมันจะโดนหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันน่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคนเขาจะคิดจริงวะเนี่ยพี่
เสื้อผ้ามึงเยอะด้วยนะระวัง
คอนเทนต์น้องเป็นคอนเทนต์
หยอกเล่นไอ้เหี้ยไม่จริงหรอก
ไงอ่ะ
คนเหี้ยมานั่งอันนี้
ไปนั่งกับพวกไอ้แจ็คเลย ไปนั่งกูก็ได้มะ
ก็ผมนี่ไง
เต็ม
ที่คันนี้แม่งโหดเลยเว้ยเนี่ย มันเป็นรถที่ดีที่สุดเลยนะ
มันยังไม่ได้จูนเลยอ่ะลุง
ถ้าจูนมันก็โหดไง
เขาไม่ให้จูนได้หรอกเขาน่าจะ nerf ก่อนอ่ะ
เหี้ยจัด เดี๋ยวกูความจำความรู้สึกคันนี้ก่อน ถ้า nerf มาจะได้รู้ จำความรู้สึกคันนี้ก่อนนะ
เจตตี้เขาบอกว่าลุงให้ลุงไปหน้าคุกอ่ะ
เบรกโคตรดีเลยใครนะ
เจตตี้ค่ะ
ใครว่าเจตตี้เหรอไม่ต้องขอลอง
ใช่เขาบอกให้ไปเจอกันหน้า
เฮีย เฮ้ย เชี่ย
ยังไม่จูนนะ
เชี่ย
คุกครับมึงอยู่หน้าคุก
โอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เชี่ยโคตรแรง เอาง่ายว่าต้อง160เหมือนเดิมอะแบบแค่แต่งเนี่ย เชี่ย แม่งคือมันเป็นรถที่หลับอยู่อะหลับไหลอะไอ้เหี้ยหลับไหลอะอยู่กับมือคนอะ หลับไหลอะ
แค่จูน่าถือมาจะเป็นปีแล้วเนี่ย
เชี่ยแม่งเป็นรถที่หลับไหลอะจะ300แล้วเนี่ย ขอลองลงเนินหน่อย เนิน300อ่ะ
โอ้โหคุณตำรวจ โอเครถตำรวจแรงกว่าอยู่ดีเลย
ไม่มันยังไม่ได้นี่ไงมันไหลมาไงมันบินมาแล้ว รถเราไม่ได้บินเข้าหามัน อ๋อที่มันเร็วมันกระโดดนี่หว่ารถมันกระโดด
ไม่แต่เจ๊เคยทำบัคคันนี้วิ่งเกือบ400นะลุง
ทำไง
ล้อมันบิ่นอ่ะไม่รู้อยู่ดีมันเป็นเองอ่ะ
อ๋อ โคตรแรง แต่ยิงยางง่ายจัดเลยเฮียมันไม่มีเฮียอะไรบังล้อเลยสัตว์ล้อหลังเนี่ย
เอาเก้ได้ไหมอ่ะแบบอะไรมาตีข้างหลังปิดได้ปะ
มีรถเป็นอย่างนี้มันเป็นสนามแต่งลิฟตี้วอล์กหรือเปล่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินได้เชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่